Hello ทุกคน Hi everybody <laughs> ค่ะวันนี้นะคะคึกคักนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้อลิซมีเรื่องดีๆมาบอกทุกคนนะคะ เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับเลยนะคะ ก็คือ 3 วิธีค้นหาตัวตนของคุณค่ะ บางคนนะคะ มีคำถามว่าแล้วฉันจะรู้ได้ไงอะว่าฉันเนี่ยเป็นตัวตนแบบไหน ฉันจะแบบจะเป็นเซเลบแบบไหนดีใช่ไหมคะ <laughs> คราวนี้คือทุกคนเนี่ยจะต้องคิดแล้วก็ถามตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่าฉันควรจะร่าเริงหรือฉันควรจะดูขรึมหรือว่าฉันควรจะบ้าบออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเขาก็จะคิดนะคะ แต่อลิซอยากจะบอกว่าเป็นตัวของตัวเองค่ะ ดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องเฟก be the real you เลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ คราวนี้เนี่ยอลิซมี 3 วิธีค้นหาตัวตนของคุณนะคะ ข้อแรกค่ะ คือ คุณให้คุณถามตัวเองก่อนว่าคุณมี passion อะไรนะคะ เพราะว่า passion ของคุณเนี่ยค่ะ คือ passion คืออะไรคะ passion คือการที่คุณชอบทำอะไรก็ตามที่ชอบมาก คือทำโดยไม่มีเหตุผลน่ะ เหมือนก็ชอบอ่ะ ชอบสิ่งเนี้ย นั่นคือเหมือนเป็นความหลงไหลในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะนะคะ นั่นแหละค่ะ คือเขาเรียก passion นะคะ คราวนี้เนี่ย พอคุณถามตัวเองแล้วว่าคุณเนี่ยมี passion อะไรอะค่ะ คุณก็โอเคจำไว้นะว่าฉันอะทำชอบแบบนี้ ทำไมถึงให้คุณหา passion ของตัวเองคะ เพราะว่าการที่คนเรามี passion เนี่ย เวลาที่เราหลงไหลในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วทำให้มันเป็นธุรกิจขึ้นมาได้เนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้คุณไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าคุณจะหาวิธีแก้ปัญหาจนได้ค่ะ เพราะว่าคุณชอบสิ่งนี้ แล้วคุณก็จะไม่หมดกำลังใจที่จะทำนะคะ แล้วคุณก็อยากที่จะทำต่อค่ะ สำหรับข้อ2นะคะ ก็คือให้คุณหาความปรารถนาหรือความต้องการของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยปรารถนาอยากจะได้สิ่งใด อยากจะให้คนเห็นคุณในรูปแบบไหนนะคะ อย่างเช่น คุณอยากจะเป็นโค้ชสมมุตินะคะ แล้วคุณอยากจะให้คนอื่นเนี่ยเห็นคุณในลักษณะที่เป็นโค้ชในทางที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโค้ชเป็นครูสอนในเรื่องของอย่างเช่นครูสอนด้านการใช้ชีวิตเงี้ยค่ะ เป็นการใช้ชีวิตที่ดี ทัศนคติที่ดีนะคะ อันนั้นคือ แล้วเป็นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วข้อ3นะคะ ก็คือการค้นหาตลาด แล้วก็แมทช์กับ passion ของคุณนะคะ ค้นหาตลาดก่อนว่า ตลาดเนี่ยเขาอยากได้อะไร เขาต้องการอะไร เขาอยากซื้ออะไรนะคะ แล้วให้คุณเอามาจับคู่กับ สิ่งที่คุณหลงไหลหรือว่า passion ของคุณนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าท้ายที่สุดอะค่ะ คุณเนี่ย คือคุณสร้างตัวตนไปทำไมคะ ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะมีเป้าหมายเพื่อทำเงินถูกไหมคะ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะทำ YouTube อยากจะทำยอดวิวให้คนมาดูเยอะๆ แต่สุดท้ายอะ เป้าหมายของคุณก็คือเพื่อให้ยอดวิวนั้นอะมาแปลงเป็นเงินได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอะ เพราะฉะนั้นการค้นหาตลาดก็เลยสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ค้นหาตลาดเนี่ย คุณสมมุติคุณมี passion ฉันชอบอย่างเงี้ย ก็ทำไม ก็ฉันจะชอบอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่คุณชอบอะไม่ได้ไปตรงกับที่ตลาดต้องการอะคุณก็จะไม่สามารถทำเงินหรือว่าทำธุรกิจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คิดว่าคืออันนี้สำคัญมากนะคะ บางคน พลาดตรงนี้ไม่รู้ว่าต้องทำแบบนี้นะคะ เขาก็ทำในสิ่งที่เขารักไปอยู่นั่นแหละ แต่เคยได้ยินไหมคะว่า ทำขยัน10ปีก็อะไรนะ ก็ไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตลาดต้องการอะไรนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วคราวนี้เนี่ย อลิซมีคำคมอยู่คำหนึ่งนะคะ ที่จะเอามาบอกเพื่อนๆ จะเป็นของคุณหมอทีมนะคะ เป็นคนที่อลิซรู้จักนะคะ ที่มีชื่อเสียงอะค่ะ เขาบอกว่านะคะ คนดังที่ทำเงินไม่ได้ ก็เหมือนกับคนที่เดินเข้าไปหาที่ตายโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเวลาที่คุณสร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากเป็นคนดัง อยากให้เป็นที่รู้จักใช่ไหมคะ อยากให้เป็นคนที่สำคัญนะคะ ในวงการอะไรก็ตาม ในวงการที่คุณถนัด ในวงการวิศวกรรม โครงสร้าง ในวงการหมอ ในวงการอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณอยากเป็นคนดังและ แต่คุณจะเป็นคนดัง ที่ ไม่สำคัญ ถ้าคุณไม่รู้วิธีการหาเงินนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอคุณดังและ พอคุณดังไปเนี่ย แต่ถ้าคุณไม่รู้จักการเอาความดังคุณมาทำเงินเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายคุณจะทำไปทำไมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีคำนี้ค่ะ ความ เก่งไม่สำคัญเท่าความดังนะคะ บางคนเก่งมากเลย แต่ไม่รู้วิธีการโปรโมตตัวเอง พอไม่รู้วิธีการโปรโมตตัวเองเนี่ย ก็ไม่ดังค่ะ แล้วเงินจะเข้าหาคนที่ดังนะคะ บางคนไม่เก่งหรอก แต่เป็นที่รู้จัก งานก็จะวิ่งเข้าหาคนที่เป็นที่รู้จักนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันหลังลิศทำคลิปเรื่องคนดัง คนเก่งไม่สำคัญเท่าคนดังให้ฟังนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ